ดีโอค่ะ
เดี๋ยวไม่ขยับ Enjoy มือกลางไป
Enjoy ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว วันนี้นะคะ Pet Space ของเราพามาเที่ยวกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เขาใหญ่ นั่นก็คือที่ PB Valley นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เราให้ดูหน้าก่อนนิดนึง
อ่ะ
<laughs> Enjoy อากาศดี
Enjoy ที่สุดเลย <laughs> อ่ะวันนี้นะคะเราก็เดี๋ยวจะพาน้องดีออนเนี่ยไปเที่ยว
อะไรต่อ
ตรงไหนบ้าง ไหนพูดสิ
เราไม่รู้หรอกเพราะว่าเรามีไกด์กิติมศักดิ์วันนี้นะคะ ก็เชิญไกด์ของเราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อปุ๊กนะคะ เป็นไกด์ที่ PB Valley ตรงนี้เลยนะคะ เป็นไกด์สำหรับการนำทัวร์ชมไร่ของเรานะคะ ก็คือสำหรับกิจกรรมทัวร์ชมไร่ของเรานะคะ ก็จะมีนั่งรถไปที่แปลงองุ่นค่ะ แล้วก็เยี่ยมชมโรงงานผลิตไวน์นะคะ แล้วก็มีไวน์ให้ taste ด้วย
แล้วตรงนี้เราสามารถเอาน้องหมาเข้าไปเที่ยวด้วยได้ใช่ไหม
ในส่วนของน้องหมาเนี่ยเราจะให้เข้าได้แค่แปลงองุ่นนะคะ ส่วนในโรงบ่มไวน์แล้วก็ในห้องชิมเนี่ยจะไม่สามารถนำน้องเข้าได้
ก็คือเราก็
แต่บริเวณสนามหญ้าก็จะมีที่ให้น้องเล่น
ใช่ค่ะให้น้องวิ่งได้เล่นปกติได้เลย
โอเค
ตรงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่แปลงองุ่นก่อนนะคะ ส่วนสายพันธุ์ขององุ่นของเราจะมีทั้งหมด 6 สายพันธุ์สำหรับทำไวน์นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 4 สายพันธุ์สำหรับไวน์แดง ก็จะมีคาบาเน่ซาฟริอองนะคะซีล่าหรือว่าชิราจากฝรั่งเศส เทมพาริโรจากสเปน แล้วก็ดอนเฟเรจากเยอรมนี2 สายพันธุ์สำหรับทำไวน์ขาวนะคะ
อืม
ก็จะมีเชนินบลองนะคะ แล้วก็โคราบะค่ะนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเช่นกัน
อืม
เราจะปลูกกลางแดดกลางแจ้งเป็นแนวตั้งแบบนี้เลย เพื่อให้ได้รับแสงแดดและลมได้อย่างเต็มที่นะคะการเก็บเกี่ยวองุ่นทำไวน์ของเรานะคะ1ปีเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้แค่1ครั้งเท่านั้น
อืม
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นแปลงองุ่นไว้สำหรับทานสดนะคะ
อืม
เป็นแปลงองุ่นทานสดของเรานะคะ สายพันธุ์ก็คือ Madura Seedless ค่ะ หรือว่า Black Opal นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนั่นเอง
ว้าว นี่นะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว ลูกก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้รสชาติเป็นยังไงคะ
หวานกรอบเลยค่ะแต่ว่าจะหวานน้อยกว่าองุ่นทำไวน์
หวานกรอบเลย อืม
ใช่องุ่นทำไวน์จะหวานมากกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
โรงงานผลิตไวน์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกระบวนการบ่มไวน์กันด้านใน
ตรงนี้อาจจะต้องวางฝากน้องหมาไว้ที่รถก่อน
ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวองุ่นเสร็จแล้วเนี่ยองุ่นจะถูกส่งมาที่โรงไวน์แห่งนี้ก่อนนะคะ ส่วนกระบวนการหมักแอลกอฮอล์ค่ะ เราจะต้องทำการเติมยีสต์ลงไปอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยไวน์จะยังดื่มไม่ได้ เนื่องจากว่ายังเป็นยังไวน์หรือว่าไวน์ใหม่อยู่ยังไม่พร้อมดื่ม เราจะทำการกรองยีสต์ออกและส่งไปที่กระบวนการบ่ม
ไวน์นี่ถ้ายิ่งบ่มนานยิ่งดีไหมคะยิ่งมีคุณภาพดี
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยจะเกี่ยวอยู่ที่ปีที่เก็บเกี่ยวมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าในแต่ละปีที่เก็บเกี่ยวเนี่ยผลผลิ จะไม่เหมือนกัน โอเคค่ะ ส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการบ่มไวน์ของเรานะคะ ของเราจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะคะ 2 แบบที่ห้องนี้นะคะ เราจะมีแบบถังสแตนเลสค่ะ แล้วก็ถังโอ๊กนี่เลยนะคะ ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี
ว้าว
จะให้กลิ่นแล้วก็ character ของไวน์เนี่ยแตกต่างกัน ถังนะคะก็จะมีอายุการใช้งานเหมือนกัน 1 ถังสามารถใช้งานได้ 3-5 ครั้งนะคะ หรือประมาณ 10 ปี หลังจากนั้นเนี่ยเนื้อไม้ก็จะไม่ได้คุณภาพแล้ว เราจึงนำไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับตามบาร์ตามรีสอร์ทต่างๆนั่นเอง
ตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่น้องหมายังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องฝากทีมงานไว้เนาะ ว้า
ว้าว
ว นี่นะคะก็เป็นห้องสำหรับชิมไวน์ใช่ไหมคะ นี่เขาก็แบบว่าจัดเรียงแก้วมาให้เราเตรียมชิมไวน์กันเนาะ
ในการดื่มไวน์ของเรานะคะ เราจะมีชีสกับแครกเกอร์บริการให้แนะนำให้ทานชีสก่อนดื่มไวน์เพื่อเคลียร์ช่องปากเพื่อให้ดื่มไวน์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดรสชาติขวานของไวน์ด้วย
อืม
แบบนี้เลยเราจะไม่ให้อุณหภูมิมือของเราไปรบกวนจับแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
ของล่า อ๋อ นี่
ไม่ใช่วิสกี้ไม่ใช่เหล้านะคะ
อ๋
ต้องจับแบบนี้
เราจะจับแบบนี้เพื่อยังควบคุมอุณหภูมิอยู่แล้วก็ค่อยๆสวิงแก้วไปเรื่อยๆค่ะ
อ
ก่อนดื่ม
ว้าว
สวิงแก้ว
เคล็ดลับนะคะในการดื่มไวน์
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องดมก่อนนะคะ แล้วค่อยสวิงแก้ว แล้วเราก็ค่อยมาดมอีกทีนึง
อ๋อ
กลิ่นก็จะแตกต่าง
อ่ะ
อ๋อ
กัน ก็จะทำให้การดื่มไวน์ง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็ดื่มได้เลย
อาชวนซะหน่อย
เชอะ หมดแก้วไหมคะ
อุ้ยเผลอชิมหมดเลย
นี่กี่นิ้ว
10 นิ้วสนุกมากๆถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะ
ใช่ แล้วก็ได้ชิมไวน์ทั้ง3แบบเลยก็ ดี
<laughs> ใครได้มีโอกาสมาก็อย่าลืม มา
พีบีวัลเล่เพราะว่าที่เนี่ยมันแบบว่าพื้นที่กว้างมาก
แวะ
แล้วมันก็อากาศดีลมพัดตลอดลมเย็นตลอดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ที่สำคัญพาน้องหมามาได้ด้วยแต่ว่าก็ต้องอยู่ในความดูแลตลอดนะคะ
ใช่วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณไกด์นะคะ คุณปุ๊กนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเราไปพิลมกันต่อ
พิลมคาเฟ่กันต่อพิลมนี้ก็เป็นคาเฟ่ในเครือของพีบีวัลเล่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของเดียวกันเลยนะคะ
โอเค
ตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านกาแฟ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิลมคาเฟ่เรียบร้อยแล้ว หลังจากทัวร์เสร็จนะคะเราก็สามารถมานั่งพักชิลๆได้ที่นี่เลยจะเห็นว่าแบบ บรรยากาศดีมากตรงนี้เป็นริมน้ำด้วยสำหรับใครที่เอาน้องหมามานะคะก็สามารถพาน้องหมาเนี่ยมาวิ่งเล่นข้างนอกได้เลยนะคะหมาเรา
เออ หมาเราเนี่ยไม่วิ่งนะคะ
ลิ้นจุกปากอีกแล้วค่ะ สามารถติดตาม Pet Space EP หน้านะคะว่าเราจะพาน้องตัวไหนไปที่ไหนกันอีกได้ที่ Facebook Pet Hipster เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย